สวัสดีค่ะ เอียดพัชรีคงปอดค่ะ สนใจในเรื่องของการเรียนออนไลน์ แล้วก็การทำคลิป การสร้างสื่อเพื่อที่จะใช้ในงานของการพยาบาลเนี่ยเป็นงานที่ใช้ทุกสาขาวิชาชีพมา mix รวมกันนะคะ เพราะฉะนั้นการใช้อิเล็กทรอนิกส์หรือการใช้โปรแกรมและการทำคลิปเนี่ยก็มีส่วนสำคัญทีเดียวสำหรับงานการพยาบาลนะคะ เอียดพยาบาลวิชาชีพประจำการของหน่วยงานรัฐบาลเนี่ยทำงานที่นี่มา 26 ปี มีความเชี่ยวชาญและสนใจเรื่องนี้เป็นพิเศษมาตลอด ก็ได้ทำวิดีโอสอนคนไข้ก่อนและหลังผ่าตัด ทำอีบุ๊กจากการเรียนรู้ของผู้ที่เขามีประสบการณ์ และก็เรียนรู้จาก YouTube และก็ Google ในวิชาชีพพยาบาลออนไลน์เข้ามามีบทบาทค่อนข้างเยอะในปัจจุบันทั้งการสื่อสาร การผลิตสื่อ และการเช็คอุปกรณ์นะคะ เราก็จะสร้างรูปแบบของการเช็คอุปกรณ์โดยใช้ Google Form ใช้โปรแกรมในลักษณะไปสแกน QR code ที่เราทำติ๊กตามหัวข้อที่ลงไว้ ลงชื่อผู้ปฏิบัติในการเช็คอุปกรณ์นั้น แล้วชื่อของคนนั้นก็จะลิงก์ไปแจ้งเตือนผ่านไลน์หัวหน้าก็จะรับรู้ว่าวันนั้นใครเป็นคนทำหรือเช็คอุปกรณ์ตัวนั้น ดังนั้นออนไลน์ก็เลยไม่ใช่เป็นเรื่องยากสำหรับเอียดที่เอียดจะมาชี้นำหรือการมาแนะนำขั้นตอนเกี่ยวกับการทำคลิป เพราะว่าการทำคลิปเนี่ยเราก็จำเป็นต้องใช้แอปใช้โปรแกรม ซึ่งการใช้แอปและโปรแกรมในแต่ละคลิปนั้นน่ะมันจะใช้แบบรีมิกผสมผสานกัน แล้วจะทำให้รูปแบบของคลิปเนี่ยมีความแตกต่างโดดเด่นกว่าคลิปทั่วไป มีกลยุทธ์และก็เทคนิคในการสร้างคลิปแบบไม่ต้องเสียเงิน เอียดเลยมีความสนใจในการทำคลิปเป็นพิเศษ จึงเปิดคอร์สเรียนสอนออนไลน์สำหรับผู้ที่สนใจนะคะ เรามาเรียนรู้ออนไลน์ในลักษณะพยาบาลสอนออนไลน์ผ่านสื่อเพื่อให้ทุกคนได้มีทักษะและความรู้เริ่มต้นที่ถูกต้องเกิดผลสัมฤทธิ์โดยเร็ว เรามาเรียนรู้กันนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ